จะมาตัดสินปีจากข่าวที่เกิดขึ้นไม่ได้เพราะปีไม่ได้เป็น ลูกหนี้และเจ้าหนี้ใคร เมย์ตั้งสติก่อน แล้วพี่เจนนี่รู้เลยว่าเวลาเมย์มาพี่เจนนี่เมย์จะมาแบบไหน หนูก็โทษค่ะพี่ หนูก็โทษค่ะ ปีนี้ก็โทษค่ะ หนุ่ยพิมพ์ไม่คิดเองค่ะพี่หนุ่ยรู้เท่าไม่ถึงการ พี่อย่าเอาเรื่องหนุ่ยได้ไหมอ่ะ หนุ่ยก็ลำบากนี่พี่หนูร้านโทรศัพท์เขาก็ทวงหนุ่ยอยู่ เมย์ต้องมาพันนี้แน่เลย พี่เจนนี่ก็จะ ถ้าเมย์จะมาพูดแบบนี้กันพี่เจนนี่ก็จะบอกเมย์ไว้ก่อนเลยว่า พี่เข้าใจนะน้อง พี่เข้าใจมากๆเลย ว่าชีวิตน้องมีปัญหาหลายสิ่งนี้ แต่ว่า พี่ก็ยังเรียก ยังเรียกค่าเสียหายเหมือน เดิมนะ น้องเข้าใจพี่ใช่ว่าพี่ก็ยังเรียกค่าเสียหายเหมือนเดิม พี่เข้าใจหมดเลยนี่แต่ว่า พี่ก็ยัง เอาเหมือนเดิมอ่ะ เนี่ยพี่จะพูดแบบนี้ ซ้อมไป เมย์โตมาไหม โอ้เมย์โตมาไหม ถูเราไปดิ ไม่รู้เมย์ไหมถูไรใช่นั้น ตัวเป็นชิปใช่เลยเมย์ไหม ร้อยปะนั่นน่ะ กลางดิ
ขนส่งเจนดีครับ
ค่ะ
ครับผมขนส่งเจนดีครับชื่ออะไรครับ
ที่โทรเข้าเบอร์เมื่อกี้อะค่ะที่โทรหลายสายอะค่ะ
พี่เจนนี่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าพี่โอนยังยอดห้าพันเก้าร้อยบาทฝากส่งไปให้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวโอนเลยค่ะพอดีพี่ไลฟ์สดค่ะรอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ นึกว่าเม นัก ถ่วงเบียร์นี่ก็ถ่วงเบียร์ รังข้องปลายทางไม่วนตี นึกว่าเมโตมา ว่าได้เล่งรักเดียว เฮ้ย อาบันกาว ขายเก็บกัด เอ็ม ยู ที เสือตอนกิบขึ้นไล่รถ เชีย <laughs> คนไหนไล่เสียได้นะ เดี๋ยวโอนค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ที่บ้านโอนให้ พร้อมเพย์ นะ ลืมลืมลืม เฮ้ย ข้อโปรน้องเมย์หน่อยค่ะเฮ้ตอนนี้โปรน้องเมย์ขึ้นอยู่ โปรน้องเมย์เธอนี่ ตอนนี้โปรน้องเมย์นี่ลินอุ้ยขอบคุณมีค่ะลินจี้ขึ้นสามร้อยเก้าบาทนี่โปรน้องเมย์เร็วๆตา ทุกคนเห็นไหมจริงๆมันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะกดตอนนี้ขึ้นสามร้อยเก้าบาทคูปองตอนบ่ายสาม สนุกกว่าดูละครหลังเขา ถ้ามันเป็นความสุขของทุกคนก็ยินดีนะคะ แต่ตอนนี้ทุกคนต้องกดลิ้นจี่ก่อนค่ะสามร้อยเก้าบาทได้ไม่กี่คนนะคะเดี๋ยวราคาเปลี่ยนเธอจะไม่ได้ซดลิ้นจี่การใส่ใจคนอื่นจะต้องกินน้ำลิ้นจี่เจนนี่ไปด้วยใส่ใจไปด้วยเท่านั้นนะคะรับรองว่าชีวิตจะสดชื่นเสริมภูมิคุ้มกันลดสิวผิวใสลิ้นจี่อร่อยมากเดี๋ยวกินให้ดูค่ะ ขอแก้วชงหนึ่งแก้วแล้วก็น้ำแข็งค่ะแล้วก็ขอซองลิ้นจี่ด้วย ได้หกสิบซองค่ะ โปรลดโหดเพราะโกรธเมย์ค่ะลูกค้า จัดโปรให้เพราะโกรธเมย์อุ้ยคนดูหมื่นห้าให้รางวัลให้รางวัลคนดูเยอะ ให้รางวัลคนดูเยอะ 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 ชื่อโปรว่ากลิ่นนี้พี่ให้เม น้ำหอมนะคะเก้าเอ้ยสามร้อยเก้าสิบ พี่เติมให้สองร้อยบ้านค่ะแต่คนที่จะกดตะกร้าขอคนที่พร้อมมารีวิวกลิ่นในเท่านั้นเพราะว่าปกติราคาสามร้อยเก้าสิบ ชื่อโปรกลิ่นนี้พี่ให้เมนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทกดตอนนี้ร้อยเดียวขอคนที่พร้อมมารีวิวในตะกร้าเท่านั้น เพราะปกติคนดูหมื่นกว่าต้องยิงแอดต้องจ่ายตังสารพัดแต่นี่คนเข้ามาดูเพราะเมเพราะฉะนั้นโปรกลิ่นนี้พี่ให้เมเอาไปเลยร้อยบาทถือว่าทำการตลาดค่ะขอสองร้อยขวดเท่านั้น ฝากเชียร์น้องกิฟด้วยนะคะกิฟ เอ็ม ยู ที นครศรีนะคะคืนนี้รอบขวัญใจภูเก็ตแล้วนะคะเจนนี่เป็น พี ดี นคร หมดเร็วแล้ว โอ้จาย่าอื้ออะไรขนาดนั้นน่ะลูก หมด กลิ่นนี้พี่ให้เมย์ จบ เพิ่มได้ไหม แต่ฉันไม่ให้จังว่านี่ถือได้ฉันเน่ เอาฉันเพิ่มเพิ่มห้าสิบขวดเพิ่มแบบรวดเร็วเพิ่มแบบไม่ต้องบอกใครเอาเพิ่มเร็ว คนที่จะมากดกลิ่นน้ำหอมเจนนี่ต้องคนที่พร้อมรีวิว ชื่อโปรว่าเพิ่มเพื่อเมย์ เพิ่มเพื่อเมย์
ลืมน้ำแข็ง
อ่าไม่เป็นไรค่ะ ข้อน้ำเปล่าก็ได้ โปรนี่เพิ่มเพื่อเมย์ อะไรอ่ะฉันเพิ่มแล้วเอ็นหมดแล้ว อะไรอ่ะเธอห้าสิบขวดแล้วนั่น
ฉลองค่ะ
กลิ่นลิลลี่มีตรงนี้ไหมน้องบีพี่ไม่กินอันกินอะไร
อ๋อมันโอเค
นั่นน่ะตู้เย็นนั่นนะ อืม
น้ำหอม
อ๋อ น้องเล่ตาเนี้ย
ไก่กดไม่ทันพิมพ์เม่มาค่ะ ข้อคนไม่ทันจริงๆแต่ข้อคนจะรีวิวจริงๆนะเพราะปกติมันจ้ามรอยเกาเธอเข้าใจฉันด้วยใครไม่ทันพิมพ์เม่ เม่แบบมียอยักษ์การันกันพิมพ์ต้องครบ
น่าจะไม่มีค่ะน้ำเก็บเลย
ในคู่มันไม่มีหรอ
ผมไหม
อันน่ะที่ต่างเนา น้องคู่บาตามโล
โอ้มตั้งสามร้อยขวดหนู อะไรอ่ะ เออเอาสามร้อยขวดพ่อไม่ต้องพิมพ์แล้วค่ะ ตายตาย เอาเพิ่มสามร้อยขวด ไม่ต้องพิมพ์แล้ว อ๋อบางคนกดไล่ขวดแน่เลย ไม่ไม่รอบเดียวแล้วรอบเดียวแล้วจริงจังเลย รอบเดียวแล้วอืมเหลือหกสิบขวด ห้าสิบขวด สี่สิบขวด
พี่บีอองนู่อ่ะบี
กลิ่นอย่างไงกลิ่นหอมหวานมากเธอ กลิ่นหอมหวานมาก หมดแล้ว สิบขวดสุดท้ายแล้วเธอ เอามีคนไม่ยืนยันคือตอนนี้คนกดใส่ตะกร้าหมดแล้วเหลือแค่ใครยืนยันก่อนได้ก่อนแค่นั้นเลยเพราะเจนนี่ให้สามร้อยขวดแล้ว มา ต่อเดี๋ยวราคาสินค้าที่เธอตกใจที่สุดกำลังจะมาฉันจะจัดโปรอันนี้ให้ ได้ด้วยยืนยันก็ตะกา ยืนยันก็ตะกา อืมหมดแล้วนะหมดแล้วนะ หมด มา ขออนุญาตกินน้ำก่อน ขอแห้ง เจนนี่เป็นคนตลก มันเป็นคนตลกขนาดนี้เมย์ยังมองว่าไม่มีปัญญาหาเบี้ยให้แม่ <laughs> เมย์เออ น้องเมย์ แบบอีกกินลิ้นเจียเลยนะเมย์นะ เดี๋ยวเจนนี่จะให้เบียร์คนละห้าสิบบาท จ่ายเป็นส่วนลดได้ทุกตะกร้าเลยแต่ให้แค่ห้าร้อยคน ข้อเพิ่มตะกร้าสินค้าก่อน <laughs> น้องเมย์ทำยอดได้ดีมากใช่ เห็นไหมเราต้องรู้จักห้าข้อดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น ทุกคนบอกว่าเอ้ยทำไมเจนนี่ถึงพูดเรื่องของเมย์หนึ่ง engagement เปิด สอง พี่อยากให้คนรู้จักเมย์ สาม ขายของปังเลย ใช่ไหม ห้าข้อดีจากเรื่องที่เกิดขึ้นให้ได้ ซ่อมแต้มจิ๋ว เผื่อไม่เลี้ยง อ๋อ ซ่อมแต้มจิ๋วปกติพันสี่ เอาไปเลย หกร้อยทวน ร้อยบาน มา ปีเติมตุกตะกาให้หมดแล้วผีจะให้คนละห้าสิบบาทสื่อตะกาไหนก็ได้ ให้เยอะนะห้าสิบบาทห้าร้อยคนห้าห้ายี่สิบห้าเท่ากับสองหมื่นห้าเท่ากับพี่เจนนี่ควักเบียร์ให้ทุกคนสองหมื่นห้านาทีนี้ วันนี้วันที่สิบสี่ บ่ายสามยี่สิบเจ็ดนาที เอาไปคนละห้าสิบบาท
Con dài dài gói đấy thì chết ít anh.
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะ ห้าร้อยบาท ให้ทุกคน กดในตะกร้าได้เลย สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีห้าร้อยคนนะถ้าไม่ทันน้ำก็เพิ่มเพราะนี่คือช่องมือหน้าเดียว น้ำหอมเดี๋ยวเพิ่มให้แต่ว่าเป็นราคาอื่นนะ อืม แนะนำให้ใช้กับลิ้นจี่สินค้าใหม่ มาร์กหน้าพี่ยิวมาร์กหน้าคุณเฉียงเดี๋ยวรอแป๊บนึง รอคุณเฉียงแป๊บอ๋อนะยิ่งเมนค่ะได้เลย
Đồng ý là
ค่ะ ไม่เห็นจ้า อืมก็กี่โมงไหนเลย
โอ้ โอ้โห
บ่ายสามยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วค่ะห้าร้อยคนคนละห้าสิบบาทใช้ส่วนลดที่เจนนี่ให้กับตะกร้าไหนก็ได้ค่ะ นี่ลิ้นจี่ ต่อให้เธอ ไม่กินลิ้นจี่เป็นลูกถ้าเธอได้กินลิ้นจี่ที่เป็นวิตามินซีของเจนนี่เธอจะชอบมาก แต่เจนนี่แต่รอเอฟกล่องไม่เท่าได้ได้เลยแกจะได้เปอร์เซ็นต์ค่ะแกจะได้แบบมีเบียร์ ดูลิ้นจี่ค่ะ ไม่หวานไม่เปรี้ยวจนเกินไปนี่คือรสชาติของลิ้นจี่ที่อร่อยมาก อือหือ ให้นมลูกกินได้เจนนี่ให้นมลูกอยู่ อร่อยมาก ไม่ร่อยยินดีคืนเบียร์เลยลิ้นจี่ ไม่อร่อยยินดีคืนเงิน สามสิบซองมีเป็นองุ่นกับสตรอเบอรี่เอาไหมเดี๋ยวลดให้ เออเดี๋ยวลด จ๋าใจอ่ะ สามสิบซองมีเป็นองุ่น กับสตรอเบอรี่เดี๋ยวพี่เช็คของแป๊บนึง
หนาวเหรอ
เฮ้ยตะกร้าส้มกับลิ้นจี่อะ ส้มคู่ลิ้นจี่เหลือห้าร้อยห้าสิบบาท ส้มคู่ลิ้นจี่เหลือห้าร้อยห้าสิบบาทให้นมลูกกินได้ค่ะ เสริมภูมิคุ้มกันลดสิวผิวใส เดี๋ยวพี่เช็คของให้ พี่ขายแบบไอ้นี้ให้เลย อะไรวะ สามสิบซอง มีสตรอเบอรี่กับองุ่นเอาองุ่นสามสิบซองนะ เดี๋ยวพี่ไปเอาแป๊บนึง อย่าหายไปไหนนะ เดี๋ยวขายแบบราคาเทให้เลยราคาให้ชิม ราคาแบบคือเป็นผลิตที่โรงงานคือโกจะไม่ได้ราคานี่ อืม เจนนี่ถือเป็นถุงหกสิบซองมานะ แต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้คือสามสิบซองนะ เหมือนส้มทุกอย่างวิตามินซีเท่ากันสารสกัดเดียวกันแต่เป็นรสองุ่น สามสิบซองให้สามร้อยถุง ปกติถุงละสามร้อยเก้าสิบบาท องุ่นนะเว่งกังเชี่ยวมีมา องุ่นนะคะ ปกติคือสามร้อยเก้าสิบนะสามสิบสองเดี๋ยวเจนนี่จะให้ราคาที ให้ทุกคนไปชิม และก็ให้ทุกคนติดแฮชแท็กองุ่นให้เจนนี่ หรือมาคอมเมนต์ก็ได้เลือกเอาองุ่นทำไมถึงกล้าลดเพราะเป็นรสชาติใหม่ค่ะ อยากให้ติดตลาด แต่จริงๆตอนนี้มันเริ่มติดแล้วแหละเพราะเจนนี่จัดโปรให้ลองมาสักครั้งสักพักแล้ว สามร้อยเก้าสิบ สามสิบซองวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซอง แต่วันนี้สามร้อยถุง ดูราคาในตะกร้าแล้วกดได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท เฮ้ย ฉันมีส่วนลดห้าสิบบาท ไม่ได้ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนราคาก่อน หยุด ไอ้เต้าทั้งหลายอย่าเพิ่งจิ้ม หยุดหยุดไอ้เต้า หยุด ไอ้เต้าหยุด หยุด โอเค เอาไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เจ้าพระคุณลุ่นชง จากสามร้อยเก้าสิบบาท หนัก หนักบัวชู ปากบอกว่าทีมเจนนี่ว่ะ พลาดไม่ได้เลย จีบเจนนี่อะ เราอยากคอดคอดกันช่ำ อ้าวองุ่นนะจ๊ะจากสามร้อยเก้าสิบตอนนี้นะคะขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท นะ ส้มเจนเจ็ดซองร้อยเดียวเอาไหมคะหนึ่งร้อยบ้านให้ลองชิมสำหรับคนที่ไม่เคยซื้อแล้วค่อยกลับมาชิมเอ้ยค่อยกลับมาซื้อห่อใหญ่ เอาไหม เจ็ดซองนะ เจ็ดซองร้อยเดียวสำหรับให้ชิมแล้วก็ค่อยกลับมาซื้อห่อใหญ่นะจ๊ะ
โอเค
ทำไมลูก
โอเคโอเค
กินทำไมหนู อะไรวะ
หนูโคตรเดี๋ยวกัน
อะไรนี่ไป เกี่ยวอะไรเนี่ย
ได้กินโอนเลย
ตุ๊ดตัวยจังเลยตุ๊ดตัวย จ้า แม่เองกะ
ถ้ากินมือก่อนนะ
แม่เอง เอ๋ยิ้มให้แม่ด้วย ใหญ่ไหม จ้า โอ้ จ้าลูก ลูกสองสวยจังขอบคุณค่ะ ทาเจลส้มเลยนะคะใครอยากทาเจลส้มทาได้เลยอยากได้โปรมาร์คทุเรียนเดี๋ยวพี่ขอพี่ยิวให้สักร้อยกระปุกไม่รู้มีของไหม เมื่อคืนเนี่ยเขาปล่อยไปแล้ว ขา เดี๋ยวโทรหาพ่อก่อน โอ้ย น้องเลิศเสียงดังเลย อืมเลิศเสียงดังเลย เร็วๆนี้จะมีโกโก้กับไฟเบอร์นะคะรอเลย ป๊าป๊า คนบอกว่ามาปล่อยโปรมาร์คสักร้อยกระปุกได้ไหมร้อยกระปุกพอ ไม่เอาเขาอยากเต็งท้ายดูด้วยถือข้าวขึ้นมาเลยราดขึ้นมา ขึ้นลิฟต์มา เขาบอกว่าเด็กอะอุ้มท่านี้แล้วจะดี อะไรอาจจะอาจจะไม่ให้อุ้มเอ้ยแต่ไม่เปลี่ยนท่าค่ะโอ้ยังยังยังโอเคโอเค เดี๋ยวแม่เปลี่ยนท่าให้เดี๋ยวแม่ถอดกำไลก่อน เดี๋ยวน้องเจ็บนะมามี น้องตากินอีกเหรอมาแม่เปลี่ยนท่าให้ อาจจะท่านี้ไงเขาบอกว่าเด็กจะชอบ <laughs> มีกะ เอ้ย จายาตายา จายาตายา จายาจายา ดูราคาแล้วซื้อได้เลยค่ะตอนนี้นะคะคูปองห้าสิบบาท ได้กันแบบทุกคนในไลฟ์ โอ้โหยอดขายห้าแสนเลย อยากได้รวมน้ำชงสี่รส สี่รสก็คือองุ่นสตรอเบอรี่ส้มลิ้นจี่ใช่ไหมได้อันนี้ให้ได้เต็มที่ยี่สิบบ้านนะ อ้าว สี่รสชาติ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่สองร้อยสี่สิบซอง ยี่สิบบ้านที่ไว ถ้ากินวันละสองซองกินได้สี่เดือนถ้ากินวันละหนึ่งซองกินได้แปดเดือนสินค้าเก็บไว้ได้ สองปี อ่ะห้าสิบบ้านเลยแล้วกันวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ชิมอันนี้เป็นโปรที่แบบคุณพี่ค่ะได้สี่รสเลยจากปกติ สามพัน กว่า